อืมอันนี้ก็คือราคาเข้าต่อคนนะคะสองร้อยบาท ศึกษาธรรมชาตินะคะอย่าคิดมาก คนที่มาก็มาดูนี่มีนก สารพัดนกเลย มาศึกษาธรรมชาติข้างใน นี่วันนี้จะมาเที่ยวสวนพฤกษชาติจ้า อืมเข้ามาด้านในแล้ว โอ้โห สวนพฤกษชาติเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เดี๋ยวพาไปดูพาไปดู ดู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  โอ้ยเป็นทิวเป็นทิวเป็นทิวเลย เป็นไงล่ะ โอ้โห สีโอ้ยดูอย่างกับกระดาษเนี่ยนี่ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่จ้า สวยมากอ่ะ ไม่อยากบอกว่าสวยจริง ดูดิเหมือนของปลอมเลยอ่ะเหมือนทิชชู่เลยอ่ะ สวยมากอ่ะ มาดูเลยมาดูเลย เหมือนทิชชู่เลยดูดิ แล้วบานเย็นก็บานเย็นบานเย็น บานเย็นก็บานเย็นบานเย็น ดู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  เห็นไหมเห็นไหม สวยมาก มียาวถึงนู่นยาวถึงนู่นเลย ดอกสีขาว ดอกขาว สวยมาก ดอกสีขาว บอกเลยค่ะว่าเพื่อนๆต้องมาดูนะมาเห็นเองกับตาจ้า มันสวยมากๆจริงๆดูสี ดูดอกดูสีดอกนี่สีบานเย็นก็บานเย็นบานเย็น มาดูด้วยกันนะคะ มาดูด้วยตาตัวเองนะจ๊ะ ต้องมาดูด้วยเองตาด้วยตัวเองเนี่ยอยู่ติดกับมหาลัย ค่าบัตรก็ป่ะ สองร้อยต่อคน สวยมากสวยมากมาดูนะคะ มันตื่นตาตื่นใจจริงๆจ้า นี่กุหลาบนะเนี่ย ร้อยรอให้มันบานก่อน รอให้มันบานก่อนจ้า รอให้มันบาน มันกุหลาบเป็นพวงๆ มันยังไม่นี่เลยอ่ะ บอกได้เลยว่ามันยังไม่บาน มันตูมอยู่ ต้องมาดูนะจ๊ะ มากันแล้วเพื่อนๆ ยังทันยังทัน เนี่ย ตูมอยู่เลยเนี่ย โอ้โห ดูกุหลาบ นี่ก็มีทั้งต้นนะครับ ดอกอะไรก็ไม่รู้ หอมมาก หอมจนแบบเวียนหัว ดอกอะไรไม่รู้น้อยๆ นะ ดอกอะไรก็ไม่รู้ เพิ่งกำลังตอม แต่เวียนหัวมาก ใหญ่มาก ทั้งใหญ่ ต้นสนนะจ๊ะ ศึกษาธรรมชาติเสียงนกเสียงนกร้อง โอ้ย แค่เห็นดอกไม้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ เป็นสวนดอกไม้ป่าดอกไม้
นี่ดอกดอกนี่สวยมาก
เราไม่เคยเห็น
นี่นี่ไปถ่ายใกล้ๆเลย
อุ้ยเขาไม่ให้เข้าอ่ะไม่เอาอ่ะ
นี่ชื่อเขา เข้าได้
ไม่
หรือไม่ก็ซูมสิจ้าน้อง
กลัว
ซูมดึงดึงซูมมา เนี่ยเธอไปนู่นดูอันนี้อันนี้ เธอไป
หนูถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อ เห็นไหม
อืมสวย
อืมชื่อเขา
อืม
อ๋อ ห้ามเดิน
ห้ามเดินเข้าเปล่า
ใช่ใช่ สวยมาก สวยมากค่ะ
มันก็จะเป็นสวนป่า อันนี้ก็ศึกษาธรรมชาติแล้วค่ะ มีเขาก็จะมีป้ายบอก นี่ต้นนู้นต้นนี้ต้นนั้น รู้เรื่องไหม ไม่จ้ะ รู้เรื่องอะไรไหม ไม่จ้ะ อันนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งนะจ๊ะ ดูแล้วกันนี่
พี เอ็ม หรือ เอ เอ็ม วะเออ พี เอ็ม
พี เอ็ม ฮะ สามทุ่มครึ่งของมอสโกนะจ๊ะ นี่สนามกีฬานะจ๊ะ ที่ก็แข่งฟุตบอลกัน สนามกีฬาสนามฟุตบอล แล้วตรงนี้ก็เป็นกระเช้า จะซูมให้ดู นี่กระเช้าที่เราเคยนั่งกัน ตอนนี้ก็เป็นที่ชมเมือง จุดชมเมืองของมอสโก ด้านหลังก็จะเป็น University นี่มีคนก็ยังพลุกพล่านเต็มไปหมดเลย แสงแดด พระอาทิตย์เพิ่งลงนะจ๊ะ แล้วก็พระจันทร์ขึ้นแล้วจ้ะ แฟว ครึ่งซีก
ครึ่งดวง
<laughs> พระจันทร์ขึ้นแล้วแฟว
สามนาที
ไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะจ๊ะ บ๊ายบาย ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  แล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ